ญาติร่ำไห้ขณะทำพิธีรดน้ำร่างน้องโชค ครอบครัวติดใจ อยากให้พูดความจริง เมื่อวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ที่วัดราชประคองทองธรรมศาลาสอง ต่อเสาธงหิน อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี บรรยากาศรดน้ำศพ เด็กชายนพสินงามสุดหรือน้องโชค ซึ่งในงานมีทั้งอาจารย์ที่โรงเรียนวัดลาดปลาดุก และเพื่อนที่โรงเรียนพร้อมญาติได้เข้ามาร่วมรดน้ำศพน้องโชค ซึ่งในงานเต็มไปด้วยความเศร้าโศกเสียใจร้องไห้ทั้งศาลา ทางด้านนางสาววรรณพรงามสุดอายุ สามสิบสี่ ปี น้าสาวน้องโชคให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่า การมีปืนเข้าไปที่โรงเรียน ตนคิดว่าไม่น่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับครอบครัวของตน เวลาดูข่าวก็ภาวนาไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้กับ ครอบครัวของตน ตอนนี้ทุกคนยังทำใจไม่ได้ ตนเลี้ยงลูกหลานมาเหมือนกัน ถึงอยู่ไกลเขาก็โทรหาตนตลอด เน็ตหมดก็โทรมาขอให้เติมให้ ขอให้ซื้อเสื้อผ้าให้ตนก็ซื้อมา อยากได้อะไร ก็มาขอมีอะไรก็จะคุยกับตนมากกว่าแม่ของเขา ตนเสียใจ ไม่เชื่อว่าเป็นปืนลั่น บาดแผลไม่น่าเชื่อ ถ้าปืนลั่น ทำไมรีบเอาปืนไปทิ้ง ทำไมไม่บอกครู ไม่บอกผู้ใหญ่บริเวณนั้น ว่าพกปืนมา ตนรู้สึกแย่มาก ที่โรงเรียนบอกว่าคอมระเบิด เพราะตนโทรหาคนที่มีความรู้ด้านคอมพิวเตอร์ เขาบอกไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ ที่จะระเบิดจนมาโดนอทำให้กระโหลกแตก ตนไม่เชื่อตั้งแต่ได้ข้อมูลมา หลังจากนี้ต้องคุยกับญาติทุกคนรวมถึงแม่ของงอน้องด้วย ถ้าเป็นตนก็ให้ทำไปตามกฎหมายทำตามขั้นตอน ทางตนกับครอบครัว ก็คุยกันอยากให้คู่กรณีเข้ามาคุยเข้ามาขอขมา มาพูดคุยถึงเหตุจูงใจคืออะไร ทำไมถึงต้องพกปืนไป มันลั่นจากสาเหตุไหน หรือเอามาเล่นกัน มาโชว์เพื่อน อยากทราบข้อเท็จจริงตรงนั้น อยากได้ยินความจริงจากปากของผู้ก่อเหตุ ผู้ทั้งหมดและเพื่อนที่โรงเรียนพร้อมญาติได้เข้ามาร่วมรดน้ำศพน้องโชค ซึ่งในงานเต็มไปด้วยความเศร้าโศกเสียใจร้องไห้ทั้งศาลา